สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาว100เรื่องพุทธคุณทุกท่านพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงประกาศสำคัญของวัดโฆสิตารามที่เริ่มมีการแชร์กันตั้งแต่คืนวันที่ 9 เมษายนนะและตอนนี้ก็มีการแชร์กันมากมายนะครับนะเกี่ยวกับประกาศสำคัญของวัดโฆสิตารามนะเนื่องด้วยว่าวันที่ 8 เมษายนปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมานะวัดโฆสิตารามได้เปิดจำหน่ายวัตถุมงคลนะประจำปีพ.ศ. 2566 นะคือรุ่นศิษย์กตัญญู 66 นะครับนะเป็นวันแรกนะครับนะแล้วก็วันที่2นะก็คือวันที่9นะและช่วงคืนวันที่9เนี่ยนะก็เริ่มมีการแชร์โพสต์นี้เกิดขึ้นนะโพสต์นี้เป็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของการหยุดจำหน่ายวัตถุมงคลโดยมีข้อความระบุประมาณนี้นะว่าทางวัดโฆสิตารามงดบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลรุ่นศิษย์กตัญญูปีพ.ศ. 2566 ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนปีพ.ศ. 2566 เป็นต้นไปหมายเหตุทางวัดโฆสิตารามจะเปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นศิษย์กตัญญูปีพ.ศ. 2566 ในครั้งถัดไปจะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันอีกหนึ่งครั้งเท่ากับว่าณตอนนี้วัตถุมงคลวัดโฆสิตารามรุ่นศิษย์กตัญญูหยุดจำหน่ายที่วัดโฆสิตารามนะครับนะใครที่จะเดินทางไปนะครับนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ต้องเช็คข่าวดีๆก่อนนะครับนะเพราะว่าวัดไม่ได้ระบุวันเปิดนะครับนะเขาเหมือนตอนนี้คือปิดยังไม่มีกำหนดนะครับนะปิดยังไม่มีกำหนดเลยนะเปิดบูชามาเพียงแค่2วันเท่านั้นนะแล้วพอวันที่10เนี่ยก็ปิดเลยนะปิดยังไม่มีกำหนดเลยตอนนี้ต้องรอประกาศจากทางวัดอย่างเดียว นะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดจะไปเช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นศิษย์กตัญญูปี 66 ที่วัดโฆสิตารามเช็ควันเวลาดีๆนะหรือถ้าไม่รู้จะไปเช็คที่ไหนไปดูที่ไหนก็รอติดตามในช่อง100เรื่องพุทธคุณได้นะถ้ามีการเปิดจำหน่ายหรือมีการประกาศของวัดอะไรออกมาก็แล้วแต่นะเดี๋ยวทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ดูนะครับนะพอดีคลิปวิดีโอนี้อัปเดตช้านิดนึงเพราะว่า ผม ยุ่งอยู่นะช่วงวันที่9วันที่10นะยุ่งแล้วเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาถึงโคราชนะครับนะก็จอดรถเสร็จปุ๊บก็นะรีบมาอัดคลิปให้เลยนะหลายๆคนนะก็สงสัยนะครับนะหลายๆคนสงสัยว่าทำไมวัดถึงหยุดจำหน่ายนะครับนะทำไมวัดถึงหยุดจำหน่ายนะหลายๆคนสงสัยมากเป็นเพราะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นหรือเปล่านะที่2วันที่ผ่านมาเราจะเห็นในภาพข่าวว่านะมีประตูของวัดพังนะมีลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์จำนวนมากนะจนเขาเรียกกันว่ารุ่นวัดแตกรุ่นประตูพังบ้างแหละนะครับนะเป็นจำนวนมากวัดเลยหยุดจำหน่ายหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกๆปีที่ผ่านมาถ้าเกิดใครเคยไปเช่าบูชาวัตถุมงคลนะหรือว่าเก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมานานแล้วน่าจะพอทราบเรื่องนี้พอสมควรนะในวันที่ 11 เมษายนและวันที่ 12 เมษายนทางวัดจะมีงานนะประจำปีก็คืองานไหว้ครูและวันน้อมรำลึกถึงหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะครับนะวัดจะหยุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะทุกวันที่ 11 และก็วันที่ 12 นะของปี นะครับนะหยุดทุกปีนะครับนะไม่ใช่เพิ่งว่าจะมาหยุดปีนี้นะแต่ปีนี้อาจจะเหมือนหยุดเร็วหน่อยเพราะว่าเขาจะต้องจัดเตรียมสถานที่นะคิดว่าคาดการณ์ว่าศิษยานุศิษย์น่าจะมาเยอะนะก็เลยหยุดตั้งแต่วันที่10นะจัดเตรียมสถานที่พื้นที่ในการจัดงานนะครับนะเพื่อลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามเนี่ยแหละครับนะเป็นเหตุทำไมวัดถึงหยุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะวันที่10และ11นะครับนะแล้วก็วันที่10 11 12นะครับนะก็ด้วยเหตุผลนี่แหละนะนี่คือเหตุผลหลักสำคัญนะครับนะที่วัดโฆสิตารามหยุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะแต่ว่าวัดจะกลับมามีความพร้อมหรือจะมาเปิดจำหน่ายวัตถุมงคลเมื่อไหร่ก็ต้องรอการเตรียมความพร้อมของวัดอีกทีหนึ่งเพราะช่วงนี้นะครับนะงานที่วัดเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะ เยอะมากนะครับนะการจำหน่ายวัตถุมงคลนะก็นะครับนะเมื่อก่อนนี้ก็เคยเปิดจำหน่าย8โมงเช้า5โมงเย็นก็หยุดนะทุกวันนี้นะในช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหลากกันไปถึงดึกเลยนะทุ่ม2ทุ่มคนยังเต็มวัดอยู่เลยนะครับนะก็เดี๋ยวรอการจัดการของวัดอีกทีหนึ่งว่าจะเริ่มเปิดจำหน่ายอีก1ครั้งเมื่อไหร่นะถ้ารู้ข่าวมาเมื่อใดนะเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้กับพี่ๆน้องๆนะ FC ชาว100เรื่องพุทธคุณให้ได้ทราบทันทีแต่ตอนนี้มีข่าวแจ้งสักนิดนึงแล้วกันนะว่าตอนนี้หลายๆรายการวัตถุมงคลที่วัดโฆสิตารามหมดไปแล้วนะอาทิเช่นนะไม้แกะนะครับนะไม้แกะทั้งขนาดเล็กทั้งขนาดใหญ่หมดแล้วนะครับนะองค์บูชาหมดแล้วนะครับนะมีดนะครับนะปากกานะหมดแล้วนะครับนะส่วนคลิปวิดีโอที่จะอัปเดตเรื่องราคานะแล้วก็นำวัตถุมงคลมาให้ดูว่าปีพ.ศ. 2566เนี่ยนะเขาสร้างยังไงแบบไหนอะไรนะเดี๋ยวเป็นคลิปวิดีโอถัดไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะตอนนี้มีข้อมูลแล้วแล้วก็มีวัตถุมงคลตัวจริงที่จะมาให้พี่ๆดูด้วยใครอยากดูไว้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวรอดูเอาไว้ปุ๊บเป็นตัวอย่างเดี๋ยววัดเปิดเราจะได้รู้ราคานะครับนะรู้รูปลักษณะของวัตถุมงคลว่าเป็นยังไงนะไปถึงก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาก็นะมีในใจไปแล้วก็จะได้เช่าได้เลยนะครับนะนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตข่าวสารนะครับนะเบื้องต้นแล้วกันนะพี่ๆนะถ้ามีข้อมูลอะไร มามากกว่านี้นะเดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตให้ดูทันทีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ